สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการป้องกันตัวเองจากโคโรนาไวรัสภายใน สี่ นาที อย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าโคโรนาไวรัสแม่งคืออะไร โคโรนาไวรัสมันเป็นไวรัสที่มีมานานแล้ว แต่ว่ามีหลายสายพันธุ์ ตัวที่เกิดที่อู่ฮั่นเนี่ยมันเป็นสายพันธุ์ใหม่นะ มาจากสัตว์อะไรยังไม่รู้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากสัตว์ป่า ที่เคยมีมาแล้วดังๆ ซาร์ส มาจากแมวป่า เมอร์ส มาจากอูฐเนาะ เพราะฉะนั้นพวกโคโรนาไวรัสเนี่ยมันจะมาจากสัตว์นะ แล้วมันแพร่มาสู่คน แล้วคนก็เลยป่วย ต่อมามาพูดถึงการแพร่กระจายว่ามันแพร่กระจายยังไงได้บ้าง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ อันนี้เป็นแบบ droplet อันนี้เป็นแบบ airborne แต่โคโรนาไวรัสเป็นแบบ droplet นะ droplet คืออะไร คือสารคัดหลั่งที่ออกมาจากร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการไอ การจาม น้ำมูก น้ำลาย น้ำตา เอ่อ อ้วก อาเจียน พวกเนี้ยเป็นสารคัดหลั่งที่ออกมาจากคนไข้ แล้วถ้าเราไปจับ แล้วเข้ามาเข้าปาก เข้าจมูก เข้าตา ติด โอเคไหม นี่คือการที่มันจะแพร่เชื้อ ไม่ใช่ว่าเดินอยู่ในห้องเดียวกันแล้วจะติดนะ ไม่ใช่ เขาควรจะต้องเดินมาแล้วจามใส่หน้าเรา อันเนี้ยเราถึงจะติด เห็นที่ได้ข่าว ถุยน้ำลายใส่ลูกบิด อันเนี้ยระวัง ทีนี้มาดูในเรื่องของอาการบ้างว่าคนที่เป็นโคโรนาไวรัสเนี่ยเขามีอาการยังไง อย่างแรกเขาจะมีไข้ มีไข้ก่อนเลย ตามมาด้วยการเจ็บคอนะ <coughs> นะ เจ็บคอ แล้วมาด้วยการหายใจสั้นๆ หายใจหอบเหนื่อยแบบ แบบนี้นะ อาการรวมๆพวกนี้มันเป็นอาการของปอดอักเสบ ซึ่งไอ้พวกโคโรนาเนี่ยชอบลงไปที่ปอด แล้วอาการที่รุนแรงไปมากกว่าพวกปอดอักเสบก็คือ เอ่อ ไตวายหรือเสียชีวิต ซึ่งเป็นอาการที่อาจจะเกิดแล้วแต่คน รุนแรงไม่เท่ากัน กลุ่มเสี่ยงคือผู้สูงอายุและก็เด็ก ทีนี้ถ้าเกิดเรามีอาการสักประมาณไหนถึงควรไปโรงพยาบาล หรือว่ามีอาการประมาณไหนควรอยู่ที่บ้าน ถ้าเกิดเรามีไข้เฉย ตัวร้อนเฉยๆ เจ็บคอนิดหน่อย มีไข้เจ็บคอทั่วไป ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ให้รักษาตัวอยู่ที่บ้าน เพราะที่โรงพยาบาลน่ะมีเชื้อมากกว่าที่บ้านเรา อาจจะป่วยได้ง่ายขึ้น อาการไหนล่ะ ที่เป็นอาการสำคัญว่าเราควรจะไปโรงพยาบาล ก็คืออาการหายใจหอบเหนื่อย หายใจแบบเชี่ยแม่งไม่ไหวแล้ว กูหายใจไม่ได้ว่ะ ร่วมกับประวัติการที่เราเคยไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างจะแออัด หรือว่าเคยไปเที่ยวประเทศที่เขาติดเชื้อมา อันเนี้ยเวลาเราไปโรงพยาบาลเราต้องบอกเขาให้ครบในเรื่องของประวัติการเดินทางด้วย สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันเว้ย ป้องกันยังไงให้ได้ผล สมมุติว่านี่คือแมส แมส ปิดแค่จมูกกับปาก ตายังอยู่นะ ถ้าเกิดเราขยี้ตา เรามือไปจับลูกบิดที่เขาถุยน้ำลายทิ้งไว้ เออ มาขยี้ตา เราก็ติด และที่สำคัญถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องจาม และไม่มีแมส ให้จามท่านี้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อย่างนี้ ถ้าจามแบบเนี้ย <coughs> เชื้ออยู่ที่มือ เราไปจับสิ่งของ คนอื่นก็จะติดเราไปทั่วเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการล้างมือ อันนี้เป็น reference จากโรงพยาบาลกรุงเทพนะ อย่างแรกคือล้างมือมีหกขั้นตอน หน้า หลัง หลังมือนะ อันนี้มีหน้า หลัง ปั้น ปั้นอย่างเงี้ยโป้ง อาจจะไม่ได้แค่โป้งนะ ไปทุกนิ้วเลย แล้วก็ปลาย ปลายคือการทำอย่างนี้ แล้วก็ข้อถึงข้อมือ นะ หน้าหลังปั้นโป้งปลายข้อ ก็ดูใน YouTube เอามีหมด สำคัญมากนะ ต้องล้างมือ ต่อมา ในกรณีที่ไม่มีสบู่ล้างมือ หรือว่าล้างแบบไม่มีน้ำล้าง ก็ใช้แอลกอฮอล์เจล หรือว่าเป็นพวกกระดาษทิชชู่เปียกก็ได้ ในกรณีที่ต้องเดินทาง แบ่งแอลกอฮอล์ใส่ขวดอย่างเงี้ย แอลกอฮอล์ล้างแผลเลยนะ สีฟ้าเออ ฉีดใส่มือ แล้วก็ล้าง ไปตรงไหนจะจับตรงไหน บี ที โอ บี ที เอส ก็ฉีด ฉีดแม่งให้หมดเลย ฉีดก่อนเดิน และนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากมาบอกในเรื่องของวิธีการป้องกันตัวเองจากไวรัสอู่ฮั่น ไปละ